ภายใต้สายตาของผู้ชม เธอนั่งลงที่ที่นั่งคนขับแล้วปิดประตูทันที จากนั้นเธอก้มลง เปิดพรมใต้ที่นั่งคนขับ เผยให้เห็นแผ่นพลาสติก ไม่ใช่ว่าเขากำกับเก่งจริงๆ เรื่องนี้ต้องตรวจสอบให้เข้มงวดหน่อยแล้วสามรุ่นบรรพบุรุษของเขาเป็นโจรขโมยรถหรือเปล่าเนี่ย ภายใต้สายตาของผู้ชม การเคลื่อนไหวของเธอยังดำเนินต่อไป เธอเลือกสายไฟสีแดง และสายสตาร์ทสีเหลือง เชื่อมมันเข้าด้วยกัน แล้วนั่งตัวตรงจับพวงมาลัยแน่น ต่อมาเท้าขวาของเธอเหยียบคลัตช์วุ้มวุ้มรถสั่น เครื่องยนต์ส่งเสียงคำรามนิ่งๆ ว้าว ว้าว รถสตาร์ทได้จริงๆ ตอนที่แล้วฉันก็สังเกตเห็นแล้ว ถ้าเขาเป็นแค่คนธรรมดา จะทำอาชญากรรมสมบูรณ์แบบได้ยังไง หมอนี่ซ่อนลึกจริงๆ มือเท้าไม่สะอาดแน่ ก่อนหน้านี้จางปิงปิงยังถามเขาว่าทำไมถึงทำได้ เขาตอบว่ารู้บ้างนิดหน่อย ทุกคนคิดว่าเขาล้อเล่น ตอนนี้ดูเหมือน เขาอาจเป็นอาชญากรจริงๆ ผู้ชมดูตื่นเต้น เพราะวิธีแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่แสดงตามบทได้ แถมนี้เป็นการถ่ายทอดสด แปลว่าเธอไม่โกง นี่คือทักษะที่เธอมีจริงๆ คนธรรมดาจะมีฝีมือแบบนี้ได้เหรอ ทำให้คนไม่สงสัยไม่ได้ว่าเธอเคยทำอะไรมาบ้าง ตอนนี้เลี้ยงเหวยขับรถพาซูเสี่ยวเสี่ยวไปตามถนน ความเร็วของเขาไม่เร็ว เพราะมือหนึ่งควบคุมตัวประกัน เหลือมือเดียวบังคับพวงมาลัย ตอนนี้เป็นชั่วโมงเร่งด่วนไปทำงาน รถเยอะมาก ทำให้เขาไม่กล้าบ้าบิ่นเกินไป แกจะพาฉันไปไหน ซูเสี่ยวเสี่ยวนั่งขดตัวที่เบาะข้างคนขับถามอย่างระวัง หุบปากซะ เดี๋ยวเธอก็รู้เอง เลี้ยงเหวยไม่ตอบ กลับตะคอกอย่างดุร้ายฆ่าลูกชายฉัน วันนี้ฉันจะให้พี่น้องเธอชดใช้ด้วยเลือดแน่ เป้าหมายของเขาครั้งนี้เรียบง่าย คือพาซูเสี่ยวเสี่ยวกลับไปมัดที่บ้าน แล้วแจ้งให้เธอไปเจอ ถึงตอนนั้นจะบังคับให้เธอสารภาพกระบวนการก่ออาชญากรรมได้ ทันใดนั้น ผ่านกระจกมองหลัง เขาเห็นรถโฟล์คสวาเก้นเก่าๆคันหนึ่งด้านหลัง พุ่งตรงมาที่เบนซ์ที่เขาขับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาสังเกตได้ รถโฟล์คสวาเก้นนี้ตั้งใจจำกัดเส้นทางเขา เลี้ยงเหวิงหรือการลักพาตัวซูเสี่ยวเสี่ยวนี่ ถูกตำรวจจับตามองเร็วขนาดนี้ เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเหรอ ไม่เหมือนเร็วๆนี้เหลียงเหวยปฏิเสธความคิดนี้ ถ้าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ คงไม่กล้าพุ่งชนแบบนี้ในชั่วโมงเร่งด่วน แถมรถโฟล์คสวาเก้นคันนี้ตอนนี้ บ้าบิ่นยิ่งกว่าเขา หรือจะเป็นเฉินสู้ เพื่อหาคำตอบว่าเป็นใคร เขาลดความเร็วรถลงนิดหน่อย ทันใดนั้นรถสองคันอยู่ในแนวขนานกัน ผ่านกระจกรถ เขาเห็นหน้าที่ทำให้เขาแค้นจนกัดฟัน ฮ่าฮ่าไม่แปลกใจที่โทรไปไม่มีคนรับ ที่แท้ขับรถตามมา เลี้ยงเวยยอดหัวเราะไม่ได้ แล้วเขาเปิดหน้าต่างข้างคนขับ ตะโกนใส่เธอว่าในเมื่อตามมาแล้ว ก็ตามให้มั่น ประหยัดเวลาที่ฉันต้องแจ้งเธอ ไม่อยากให้น้องสาวตายในมือฉันก็ตามมา เลี้ยงเวยเหยียบคันเร่ง วูบรถพุ่งไปข้างหน้า แต่ค่อยๆเขาพบอะไรผิดปกติ รถโฟล์คสวาเก้นที่เธอขับ ไม่ได้ตามหลังเขาอย่างสงบ แต่พยายามทุกวิถีทางเพื่อแซงเขา เขารู้ทันเป้าหมายของเธอ อยากตัดหน้าแล้วชิงซูเสี่ยวเสียกลับ ความคิดนี้ผุดในหัวเหลียงเหวย เขาอดขำไม่ได้ ไอ้บ้าหมอนี่ไม่ใช่คนโง่เหรอ ไม่ต้องพูดถึงสมรรถนะรถเขา ดีกว่ารถโฟล์คสวาเก้นของเธอหลายเท่า แค่ฝีมือขับรถก็ทิ้งเธอไปหลายช่วงตัว อยากตัดหน้านี่มันเพ้อฝันชัดๆ งั้นฉันจะเล่นกับแกหน่อย พอดีวันนี้พี่น้องเธอหนีไม่ได้สักคน ขณะที่เหลียงเหวยขำรถโฟล์คสวาเกนที่เธอขับพุ่งขึ้นมาข้างรถโลหะชนเข้ามาตรงๆได้ยินเสียงปังรถที่เหลียงเหวยขับสั่นสะเทือนเกือบควบคุมพวงมาลัยไม่อยู่ชนเข้ากับราวถนนซูเสี่ยวเสี่ยวยอกร้องกรีดหุบปากซะเขาดึงมือขวากลับจากคอของซูเสี่ยวเสี่ยวมือทั้งสองจับพวงมาลัยแน่นแกมันบ้าจริงๆกล้าบังคับให้ฉันหยุดแบบนี้เหลียงเหวยรู้แผนของเธอเธอตั้งใจทำแบบนี้ยิ่งโกลาหลมากก็ยิ่งดึงดูดตำรวจแบบนี้แผนเขาจะล้มเหลวเขาจะบอกตำรวจไม่ได้ว่าเขาลักพาตัวแถมตำรวจไม่มีหลักฐานพี่น้องเธอทำอะไรพี่น้องเธอไม่ได้เลยถ้าเขาตัดสินใจเองใช้ชีวิตซูเสี่ยวเสี่ยวขู่กลับจะถูกตำรวจตัดสินว่าลักพาตัวไอ้บ้าหมอนี่ฉลาดจริงๆเขาคิดว่าเธอจะตามมาเงียบๆแต่เธอกลับบ้าสุดๆเพราะฉะนั้นเขาแข่งกับเธอบนถนนเมืองไม่ได้อีกจะดึงดูดความสนใจตำรวจล่อเธอไปที่เขายงหลงข้างเมืองสามารถหลบสายตาตำรวจและก่ออาชญากรรมกับพี่น้องบนเขาลับตาคนกว่าเหลียงเหวยหักพวงมาลัยออกจากถนนมุ่งหน้าไปเขายงหลงเต็มสูบเธอเห็นทันทีแล้วตามไปออกถนนแล้วรถลดลงทันทีถนนเข้ากว้างโล่งมากความเร็วสองคนพุ่งถึงขีดสุดเพราะออกถนนความเร็วสูงมากทีมถ่ายตามหลังไม่ทันห้องถ่ายทอดสดหายไปทันทีผู้กำกับจางเซิงในห้องออกอากาศเหงื่อท่วมไม่ใช่เพราะตามเธอไม่ทันแต่เขากลัวว่าเรื่องจะไปตามบทเหลียงเหวยลักพาตัวซูเสี่ยวเสี่ยวแล้วโทรแจ้งให้เธอไปช่วยบังคับให้เธอบอกกระบวนการก่ออาชญากรรมให้ทีมสืบตัดสินโทษเธอพร้อมกันในตอนนี้ไม่ให้ภารกิจก่ออาชญากรรมเธอเลยอยากให้เธอทำตามอย่างว่านอนสอนง่ายไม่ให้โอกาสดิ้นเลยแต่ไม่นึกว่าเธอจะหัวร้อนขโมยรถเตรียมตัดหน้าเหลียงเหวยพวกเธอบอกหน่อยคนปกติจะคิดแบบนี้ได้เหรอแน่นอนเหตุผลที่จางเซิงกังวลคือกลัวเธอจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตเหลียงเหวยคือนักแข่งรถมืออาชีพนะที่ท่าเรือนั้นถือว่ามีชื่อเสียงแม้แต่การแข่งรถระดับนานาชาติเขายังได้รางวัลตัดหน้ารถเขาหาความตายหรือไงเร็วๆนี้ใช้โดรนบินขึ้นเขายงหลงในห้องถ่ายทอดสดบนถนนเขาคดเคี้ยวถ่ายจากมุมสูงแสดงภาพนี้ในห้องถ่ายทอดสดในภาพนี้เห็นได้ว่ารถเบนซ์และโฟล์คสวาเกนหนึ่งหน้าหนึ่งหลังวิ่งด้วยความเร็วสูงเหมือนม้าป่าที่หลุดบังเหียนทีมงานเล่นใหญ่ขนาดนี้เหรอตื่นเต้นนี่แหละรายการอาชญากรรมแต่พูดไปแล้วก็อันตรายจริงๆกฎหมายเข้มงวดตอนนี้ลุกลามแล้วเหรอภาพเธอกับเหลียงเหวยชนกันบนถนนถูกชาวเน็ตตัดต่อลงเน็ตไม่กี่นาทียอดแชร์ทะลุ 200,000 คนยิ่งเยอะเข้ามาดูถ่ายทอดสดใต้การถ่ายของโดรนรถสองคันขับถึงกลางเขาเพราะถนนขึ้นเขาเป็นทางตรงจากสมรรถนะรถเธอแซงเหลียงเหวยไม่ได้เลยแน่นอนมันเป็นแบบนั้นจริงแต่เธอไม่ตื่นตระหนกในหัวนึกถึงเทคนิคของนักขับรถไฟนักขับรถไฟคืออะไรนักแข่งรถอาชีพแค่แข่งความเร็วในสนามเปรียบเทียบว่าใครเร็วกว่าแต่นักขับรถไฟความเร็วเป็นแค่ส่วนหนึ่งถนัดเล่นลูกไม้กับรถมากกว่าเร็วๆนี้รถมาถึงบนเขาแต่เหลียงเหวยข้างหน้าไม่คิดหยุดแค่นี้เขาจะล่อเธอไปป่าด้านหลังเขา ที่สำคัญ ถนนไปป่าบนเขา เป็นทางลงเขาคดเคี้ยว นี่คือช่วงทดสอบฝีมือขับรถเขา เขาจะโชว์ฝีมือหน่อย อะไรคือดริฟต์อะไรคือการดริฟต์ให้ผู้ชมหน้าจอได้เห็น เหลียงเหวยคือนักแข่งรถอาชีพ บนเส้นทางอาชญากรรม ตัวตนแบบนี้เหมือนเสือติดปีก รถสองคันหนึ่งหน้าหนึ่งหลัง ขับลงทางลาดเขาแล้ว มองลงถนนลาดด้านหลัง เหมือนงูยักษ์ย้าย ขดอยู่กลางเขา รถเบนซ์ของเหลียงเหวย สลิงดริฟต์ต่อเนื่องหลายครั้ง ผ่านโค้งง่ายๆ ฉากนี้ทำให้ผู้ชมร้องอุทานไม่หยุด สมกับเป็นนักแข่งรถอาชีพ มาในรายการอาชญากรรม โชว์ฉากแข่งรถสุดยิ่งใหญ่ เหมือนลดระดับมาถล่มเลย ในทางกลับกันรถโฟล์คสวาเกนเก่าของเธอ เห็นชัดว่าใกล้พัง ความเร็วสูงขนาดนี้ทำให้รถถึงขีดจำกัด อยากแซงเหลียงเหวยบนถนนลงเขา แล้วตัดหน้าเขา เป็นไปไม่ได้100%แถมถ้าเธอไม่หยุด รถอาจพัง อาจถึงขั้นอันตรายถึงชีวิต หยุดเถอะ เป็นไปไม่ได้ ถ้าสำเร็จซูเสี่ยวเสี่ยวจะถูกเหลียงเหวยจะไปทีมงานไม่ให้โอกาสเธออยู่แล้ว ทำไมต้องดื้อขนาดนี้ ผู้ชมพิมพ์บ้าคลั่ง แต่เสียดายที่เธอมองไม่เห็น ตอนนี้เธอเกรงไปทั้งตัว มือจับพวงมาลัยแน่น ร่างสั่น ตามการสั่นของรถ รู้ว่ารถถึงขีดจำกัดแล้ว บนถนนลาดคดเคี้ยวแบบนี้ ความเร็วอย่างเดียวแซงเหลียงเหวยไม่ได้ ยิ่งโค้งเยอะ ถ้าเพิ่มความเร็ว เสี่ยงรถคว่ำมาก แต่เธอไม่ปล่อยคันเร่ง กลับเหยียบคันเร่งแรงขึ้น บ้าแล้วบ้าแล้ว เขาไม่กลัวตายเหรอ เหลียงเหวยข้างหน้าเหยียบเบรกดดริบ เห็นเธอพุ่งมาผ่านกระจกมองหลัง ตกใจจนสะดุ้ง ผ่านโค้งไม่เหยียบเบรกแต่เร่งความเร็ว ไอ้เด็กใหม่นี่ ผ่านโค้งต่อเนื่องหลายครั้งทำให้เหงื่อท่วมหน้าผากเธอ หลังเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ เธอรู้ว่ารถใกล้พัง ได้กลิ่นไหม้ฉุนจากเครื่องยนต์ เหลือโอกาสโค้งสุดท้าย เธอตัดสินใจ ถ้าโค้งหน้าสกัดเหลียงเหวยไม่ได้ ก็หมดโอกาส เธอสูดหายใจลึก เหยียบคันเร่งสุด 100 เมตรสุดท้าย ใกล้โค้งด้านล่างเข้าไปทุกที เธอเตรียมพร้อม รถพุ่งลงไปกระทันหัน ตามหลังเบนซ์ของเหลียงเหวย เหลียงเหวยรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของเธอ เขารู้ว่าโค้งข้างหน้า คือโอกาสสุดท้ายของเธอ เพราะผ่านกระจกมองหลัง เขาเห็นท้ายรถโฟล์คสวาเกนมีควันไม่พุ่งขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้ งั้นฉันจะให้แกเห็น อะไรคือการดริฟท์ท้ายยาวของจริง เหลียงเหวยตั้งใจใช้โค้งนี้ทำให้เธอยอมแพ้อย่างเต็มใจ เพื่อตัดโอกาสที่เธอจะเสี่ยงตายตามต่อ เหลียงเหวยเหยียบเบรกหักพวงมาลัยแรง ทันใดนั้นซูเสี่ยวเสี่ยวที่เบาะข้างร้องกรีดเขารู้สึกว่ารถทั้งคันลอยขึ้น แน่นอนตอนนี้เหลียงเหวยไม่มีเวลาสนเธอ เขาขยับพวงมาลัยทั้งสองมือ รถทั้งคันในโค้งนี้ สลิงออกมาเป็นโค้งสวยงาม ขณะนั้นเอง เธอก็ขับเข้าโค้งนี้ เธอกลั้นหายใจคิ้วขมวดแน่น ฝ่ามือชุ่มเหงื่อ เธอมองเหลียงเหวยที่ไม่ไกล รู้ว่าการเข้าโค้งคือช่วงที่รถช้าที่สุด และเป็นโอกาสชดเชย ข้อด้อยสมรรถนะรถสองคัน เพราะฉะนั้นเหมือนเดิม เธอไม่ลดความเร็ว เธอพุ่งไปที่รางระบายน้ำข้างทาง ข้างรถจมลงในรางทันที รถสั่นสะเทือนรุนแรง ยางเสียดสีกับผนังรางเสียงแหลมดัง เธอกัดฟันควบคุมรถแน่น ตัวรถสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แต่มือเธอเหมือนคีมเหล็ก ยึดพวงมาลัยแน่น ในไม่กี่วินาทีที่หายใจไม่ออกแต่สองมือของคุณเหมือนกับกรรไกรเหล็กยางลื่นไถลในรางระบายน้ำสุดท้ายด้วยมุมที่เหลือเชื่อรถที่คุณขับอยู่ติดกับภูเขาเธออยู่ด้านในถนนเหลียงเหวยอยู่นอกถนนสองคนมองกันผ่านหน้าต่างหัวใจเหลียงเหวยเต้นแรงเขาจ้องใบหน้าข้างของเธอเพราะเขาใช้เบรกทำการดริฟท์ท้ายยาวและรถเธออยู่ด้านในเกือบ5วินาทีเขาเห็นรถโฟล์คสวาเกนความเร็วพุ่งในแนวราบค่อยๆแซงหน้ากัดฟันหักพวงมาลัยกลับยางพุ่งออกจากรางระบายน้ำกลับสู่เส้นทางขณะรถยังเหลือพื้นที่ควบคุมสุดท้ายเธอหักพวงมาลัยแรงอีกครั้งวินาทีสุดท้ายก่อนเครื่องดับเสียงแหลมดังเสียงยางเสียดสีดังขึ้นรถทั้งคันขวางถนนตรงกลางแนวนอนนี่คือวิธีเข้าโค้งรางระบายน้ำเหรอเขาคนธรรมดาทำได้ยังไงเห็นเธอขวางถนนกระทันหันเหลียงเหวยตาโตด้วยความตกใจวินาทีที่เขาเข้าโค้งรีบเหยียบเบรกดึงเบรกมือลง ถ้าชนไปแบบนี้3คนตายที่นี่แน่เสียงยางลากยาวแหลมสุดขีดรถเบนซ์ของเหลียงเหวยหยุดห่างโฟล์คสวาเกนแค่ครึ่งเมตรแรงเฉื่อยหัวเหลียงเหวยกระแทกพวงมาลัยเลือดไหลทันทีเหตุการณ์นี้มาแบบฉับพลันห้องถ่ายทอดสดเงียบกริบเครื่องหมายคำถามผุดขึ้นห้องถ่ายทอดสดระเบิดด้วยความตื่นเต้นว้าวทำได้เขาทำได้จริงๆทำไมเป็นแบบนี้เหลียงเหวยในชีวิตจริงไม่ใช่นักแข่งรถอาชีพเหรอเมื่อกี้เห็นไหมเขาใช้รางระบายน้ำเข้าโค้งเล่นโหดมากทีมงานพยายามให้เขาออกไม่นึกว่าจะหาทางรอดได้เขาอยากเล่นต่อจริงๆพร้อมกันนั้นที่ทางเข้าเขายงหลงจางเซิงและทีมงานเตรียมส่งทีมแพทย์ขึ้นเขาแต่เห็นฉากนี้ในถ่ายทอดสดหยุดชะงัก ผู้กำกับต้องหยุดรายการไหมจางปิงปิงถามไม่ต้องจางเซิงพูดตะกุกตะกักเห็นชัดว่าตกใจกับฉากเมื่อกี้ดำเนินต่อไปเหลียงเหวยบาดเจ็บไม่หนักเขาจัดการเองได้เฉินสู้และซูเสี่ยวเสี่ยวน่าจะไม่เป็นไรทีมถ่ายทอดสดเข้าไปถ่ายมุมแรกเร็วทีมถ่ายทอดสดขับรถเข้าไปทันทีหลังพาพวกเขาไปจางเซิงเช็ดเหงื่อที่หน้าผากเขารู้ว่าเธอออกจากรายการไม่ได้แล้วจริงๆในบทตอนนี้เพื่อให้เธอออกเขามีการรับรองให้เหลียงเหวยหาศพและฆ่าซูเสี่ยวเสี่ยวนี่คือ2ขั้นตอน เหลียงเหวยทำได้อย่างปลอดภัยลักพาตัวซูเสี่ยวเสี่ยวก่อนแล้ว บังคับถามกระบวนการก่ออาชญากรรมและที่ซ่อนศพอัดไว้ให้ตำรวจ แบบนี้เธอต้องติดคุกขั้น2หลังเธอถูกจับเหลียงเหวยค่อยฆ่าซูเสี่ยวเสี่ยวแต่เหลียงเหวยโลภอยากฆ่าพี่น้องเธอทั้งคู่ไม่ให้โอกาสทีมสืบเขาอยากพิสูจน์ตัวเองถ้าสำเร็จ ไม่ว่าเขาทำยังไงเธอก็ออกจากรายการพิสูจน์เจตนารายการว่าก่ออาชญากรรมต้องถูกลงโทษแต่ไม่นึกว่าเธอจะกล้าขนาดนี้ขับรถตัดหน้าเหลียงเหวยทำให้แผนเขาล้ม เมื่อทีมถ่ายทอดสดมาถึง มุมมองแรกในห้องถ่ายทอดสดไปที่ถนนหลังเขา ซูเสี่ยวเสี่ยวเปิดประตูวิ่งลงมา พี่จับเขาไว้ เขาหน้าซีด ดูตกใจไม่น้อย แน่นอนเหลียงเหวยอีกด้านแย่กว่า หน้าเต็มไปด้วยเลือด บาดเจ็บชัดเจน เขาลงจากรถโซเซ ตะโกนว่าพี่น้องคู่นี้ ชดใช้ชีวิตให้ลูกชายฉัน เธอยืนขวางหน้าซูเสี่ยวเสี่ยวบอกว่าอย่ามั่ว ตำรวจยังไม่มีหลักฐาน พูดแบบนี้ได้ยังไง ตอนนี้แกถูกข้อหาลักพาตัวแล้ว ผู้ปกครองและนักเรียนนอกโรงเรียนเป็นพยานได้ ฉันแจ้งตำรวจแล้ว รอถูกจับได้เลย ได้ยินแบบนี้ เหลียงเหวยอึ้ง อะไรกัน นี่ไม่เหมือนที่เขาคิดไว้เลย วันนี้เขากล้าจับคนที่โรงเรียน เพราะคิดไว้แล้วว่าจะถูกตำรวจจับตา แต่ทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานที่เขาฆ่าพี่น้องเธอแล้ว แล้วเขาจะลองหลบการจับกุมของตำรวจ แน่นอน เขาไม่คิดว่าจะหลบได้ครึ่งเดือน เพราะดูรายการตอนที่แล้วทั้งหมด เขารู้ ทีมงานไม่ยอมให้เขาแสดงอาชญากรรมสมบูรณ์แบบ แปลว่า ภารกิจเขาและสิ่งที่ผู้ชมอยากเห็น คือวิธีฆ่าพี่น้องเธอ และบังคับถามที่ซ่อนศพ ส่วนถูกจับเป็นเรื่องแน่นอน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ฆ่า เธอแจ้งตำรวจแล้ว ยังถูกตั้งข้อหาลักพาตัว ไอ้บ้าฉันไม่ปล่อยพวกแกแน่ เหลียงเหวยตะโกนโกรธ เขามองมีดที่ตกในเบาะข้างคนขับ ถ้าเป็นแบบนี้ ก่อนตำรวจมา ฆ่าพี่น้องคู่นี้ก่อน แต่เธอรู้ทันการเคลื่อนไหวเขา รีบไปหยิบมีดมาไว้ในมือ พี่ฆ่าเขาไม่ได้ เราฝ่ามาถึงตอนนี้ได้ไม่ง่าย ห้ามเพิ่มปัญหาอีก ซูเสี่ยวเสี่ยวเตือนเธอพยักหน้า แน่นอนเธอไม่ฆ่าเหลียงเหวยที่นี่ ถ้าแกไม่ไป ตำรวจจะล้อมเขา ถึงตอนนั้นแกหนีไม่ได้แน่ เธอยกมีดขึ้น ตะโกนออกมา เหลียงเหวยจนใจ กัดฟันเตรียมขึ้นรถ แต่เธอเดินไป ขู่ด้วยมีดให้ทิ้งรถ วิ่งลงเขาเอง เหลียงเหวยด่าในใจไอ้บ้า แล้วรีบวิ่งลงเขา การลักพาตัววันนี้เขาก่ออาชญากรรมแล้ว เขาไม่อยากถูกจับก่อนทำภารกิจสำเร็จ มันไม่ใช่เสียหน้าหรือ เดี๋ยวจู่ๆเธอตะโกน แกจะทำอะไรอีก เหลียงเหวยหันกลับมาแม้ตำรวจไม่มีหลักฐานพวกแก แต่ฉันรู้ลูกชายฉันถูกพวกแกฆ่า พี่น้องแกคอยดู สักวันฉันจะฆ่าพวกแก เหลียงเหวยพูด มองมีดในมือเธอ เขารู้ว่าเธอไม่กล้าฆ่าเขา เพราะการลักพาตัววันนี้โกลาหลขนาดนี้ หน้าประตูโรงเรียนมีคนเห็นหน้าเขาเยอะ ถ้าเขาตาย เธอหนีความผิดไม่พ้นแน่ แกไม่อยากรู้ที่ซ่อนศพลูกชายแกเหรอ ดีฉันจะบอกแกตอนนี้ ขึ้นอยู่กับว่าแกกล้าไปไหม